สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องภีม Sport Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ
เออเขาขี่มาแล้วรถส่วนรถมั้ง
วันนี้เรามาเล่นด่านตกเขา Rocket Ball นะครับ เย้
ครูเอาสีอะไร
ด่านเป็นด่านตกเขาแล้วนะครั
ครู
บ
ครูสีแดงเอาสีไหน
เดี๋ยวเรามาเริ่มตกเขากันเลยดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ ถ้าเราเกิดลงน้ำมันจะไอ้นี่นะครับ ถ้าเกิดลงน้ำมันจะไม่เจ็บเท่าไหร่ แต่ผมรู้นะว่าทุกคนอ่ะ เคยตกลงน้ำกัน ตกน้ำกันแล้ว โอ้โหทำไมหัวจุ่ม กับหญ้าเลย ไปขึ้นไปเรื่อยกันเถอะ เลือดออกเลือดออกเลือดออก เลือดออกเลยเลือดออกเลยเลือดออก อุ้ยเสียงภาพวิ่ง เสียงภาพวิ่ง เสียงภาพวิ่ง เอ้ยโอเคดีนะเนี่ยอุ้ยเอา อะไรอ่ะ อ๋อมัน อือหือเกิดมารู้ตัวนะครับทุกคน โอ้โหเวียนหัวมาก
โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกดแชร์ กดแชร์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าใครชอบด่านนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในข้างล่างนะครับใน description นะครับบ๊ายบายทุกคนถ้าทุกคนเห็นหน้าปกนี้ผมสามารถไปได้เลย ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในข้างล่าง บ๊ายบาย